เมนูที่ถ้าได้ลองกินแล้วต้องกลับมาซ้ำแน่นอน เป็นรสชาติที่กินแล้วติดใจมาก ปลาต้มผักกาดดองต้นตำรับต้อง YONNY เท่านั้น มาซ้ำรอบนี้เขาออกเมนูใหม่ ไก่ผัดหลินอี้สไตล์จีน บอกเลยน่ากินมาก เคยไปกินที่เซ็นทรัลเวสเกต เรากับคุณแฟนติดใจมากอยากกินอีก รอบนี้ได้ข่าวว่าเขามาเปิดสาขาใหม่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เปิดใหม่ยังฮอตขนาดนี้ มานะก่อนได้ต่อคิวเหมือนเซ็นทรัลเวสเกต ได้โต๊ะแล้วก็สแกน QR code สั่งได้เลย ไม่ต้องรอพนักงานมารับออเดอร์ และที่ว้าวไปกว่านั้น คือร้านนี้สั่งเสร็จลุกไปตักข้าวได้เลย ข้าวฟรีเติมได้ไม่ต้องเกรงใจใคร มีทั้งข้าวธัญพืชและข้าวสวยร้อนๆใหม่ๆเลย ขอเปิดด้วยเมนูแนะนำของทางร้าน เมนูปลาต้มผักกาดดองเผ็ดร้อนสูตรเด็ด เขาให้มาไซส์ใหญ่มาก สองเมนูนี้ราคาคือน่ารักมาก สองใบแดงนิดๆ เทียบชัดๆคือใหญ่กว่าหน้าเราอะเนื้อปลาช่อนเน้นๆ ผักกาดดอง ผักโอซุนและเส้นมันเทศแบบจัดเต็ม น้ำซุปคือรสกลมกล่อม เปรี้ยวเค็มเผ็ดเบาๆ ซดแล้วสดชื่นมาก กินคู่กับข้าวสวยคือเข้ากันสุดๆ ผักโอซุนกรอบๆ เส้นมันเทศหนึบหนับ ปลาสดเด้งกำลังดี หรือจะกินคู่กับข้าวธัญพืชพร้อมกับผักกาดดอง คือ the best มากเลยเมนูนี้ สมกับเป็นรสชาติปลาต้มผักกาดดองโนหนึ่งจากจีน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม YONNY ถึงมีสาขาทั่วโลกกว่า 2,500 สาขา ต่อด้วยเมนูน้องใหม่ เมนูผัดเมนูแรกของ YONNY ไก่ผัดหลินอี้สไตล์จีน ตัวสะโพกไก่คือนุ่มมาก กินคู่กับพริกหยวกจีนและซอสผัดคือเด็ดสุด แต่กินคู่กับข้าวธัญพืชหรือข้าวสวยก็เข้ากันสุดๆ ปิดท้ายด้วยชามะนาวโฮมเมด อร่อยสดชื่น แล้วก็แก้วใหญ่มาก ตอนนี้มีโปรเขียนรีวิวรับฟรีเครื่องดื่มหนึ่งแก้วด้วยนะ และเช็คอินที่ร้านรับของขวัญฟรี เงื่อนไขก็ตามนี้เลย ใครที่จะมากินที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า มาที่ชั้น 5 แล้วมองหารูปปั้นโลมา รูปปั้นชี้ไปทางไหนก็มองไปทางนั้น เห็นไหมเจอเลย ใครที่อยากมาลองกินปลาต้มผักกาดดองโนหนึ่งของร้าน YONNY ตอนนี้เขามีสองสาขา เซ็นทรัลเวสเกตและเซ็นทรัลปิ่นเกล้า และชาวพัทยาเตรียมตัวเลย ธันวานี้ YONNY กำลังขยายสาขาไปที่เทอร์มินอล 21 พัทยา และชาวบางนาไม่ต้องน้อยใจ กุมภาปีหน้า YONNY กำลังไปบุกเมกะบางนาแล้ว เตรียมอร่อยกันได้เลย